วิทยาลัยเทคนิคพังงาต้อนรับและนำเสนอผลงานต่อคณะอนุกรรมการตัดสินการประกวดชมรม To Be Number One ที่ห้องประชุมใหญ่วิทยาลัยเทคนิคพังงา อำเภอเมืองพังงา นายศิรวิทย์ธนเศรษฐวงศ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพังงาพร้อมด้วยผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา และนักเรียน ได้ให้การต้อนรับคณะกรรมการตัดสินการประกวดชมรม To Be Number One โดยมีนายชัยชาญช่วยโพกลาง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมกิจการการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และคณะอนุกรรมการการตัดสินการประกวด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม เพื่อเก็บคะแนนการดำเนินการเชิงประจักษ์ของโครงการชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคพังงา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพังงากล่าวว่า ชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคพังงาจัดตั้งขึ้นจากการรวมตัวของสมาชิกในเครือข่ายโรงเรียนสีขาว เยาวชนแกนนำต่อต้านยาเสพติดในปี 2546 ภายใต้คำขวัญว่า To be number one เป็นหนึ่งไม่ต้องพึ่งยาเสพติด ขององค์ประธานโครงการทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประกอบของชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคพังงาประกอบด้วย คณะกรรมการซึ่งได้มาจากการคัดเลือกและการเลือกตั้ง เป็นคณะครูที่อำนวยความสะดวกให้คำปรึกษา และคณะสมาชิกชมรมที่เสนอตัวเข้ามาบริหาร โดยมีการประชุมอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อนำเงินรายได้หมุนเวียน ใช้จ่ายในกิจกรรมของชมรม ซึ่งชมรมมีรายได้จากงบพัฒนาผู้เรียน เงินบริจาค เงินรางวัลจากการประกวดกิจกรรมหารายได้ต่างๆ ทางชมรมได้ดำเนินกิจกรรมรณรงค์ปลุกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมเพื่อเอื้อต่อการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่นักเรียน นักศึกษาและเยาวชน กิจกรรมการสร้างเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยดำเนินกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ในปี 2556 ชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคพังงา ได้รับรางวัลรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 ในระดับอาชีวศึกษา ส่วนในปี 2557 จะมีการตัดสินรอบสุดท้ายในวันที่ 17-18 กรกฎาคม ที่เมืองทองธานี